สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่บนป่าภูเขานะครับ มาเดินสำรวจต้นสมุนไพรและก็เห็ดพวกอะไรต่างๆนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็มาหาสมุนไพรของเรา วันนี้เรามาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ที่ทั้งเป็นยาสมุนไพรอย่างดี แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ค่อนข้างอันตรายด้วยนะครับ หลายๆคนเก็บเอาไปใช้เป็นยาแก้ไข้แต่ไม่ได้ระมัดระวังตัวนี้ทำให้คนตายไปแล้วหลายคนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือต้นหนาวเดือนห้าหรือว่าพระขรรไชยศรีนะครับ หรือว่าเรียกอีกชื่อก็ฝนแสนหานะ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นสมุนไพรที่อยู่ตามป่านะคุณผู้ชมผมเคยพาถ่ายคลิปหนึ่งแล้ว วันนี้มาเจอป่าภูเขานะครับ ก็เลยต้องถ่ายให้ดูเพราะว่ามันเยอะมากจริง ๆ วิธีสังเกตง่าย ๆเลยนะครับ สังเกตลำต้นพระขรรไชยศรีต้องสังเกตเครือของเขาเถาของเขา มันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูลักษณะใบนะครับ มันจะหยักๆแบบนี้คุณผู้ชมนี่นะครับ แต่ถ้าบางป่าใบจะสมบูรณ์กว่านี้นะครับ สมัยก่อนคนนิยมเอาไปใช้เป็นยาแก้ไข้นะครับ แต่ต้องให้ยาผ่านโดยแพทย์แผนไทยนะครับ สมัยก่อนหรือว่าหมอพื้นบ้านที่เขามีความรู้ เพราะว่าสมุนไพรตัวนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ แต่ประโยชน์เขาก็เยอะเหมือนกัน เราก็ไม่อยากโฟกัสที่เรื่องความอันตรายของเขาแค่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นคลิปมาให้ความรู้นะคุณผู้ชมนะ ก็จะเน้นไปให้ความรู้ แล้วก็ดูลักษณะของต้นของเขาว่าเขาเป็นต้นยังไงนะครับ เวลาเราเข้าป่าเราจะได้รู้นะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับผม การใช้ประโยชน์นะครับ ก็ลำต้นและใบเอามาแช่น้ำแก้อาการชาตามแขนตามขา และก็ทั้งห้าผสมเปลือกมะตูมกาขาว และผักบุ้งรวมกันทั้งต้น ต้มน้ำดื่มแก้มะเร็งตับนะครับ แต่ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม เพราะว่าตัวนี้เป็นยาอันตรายนะครับ กินมากจนเกินไปจะทำให้เหงื่อออกมาก เพราะว่าเถาของเขาจะมีรสเมาเบื่อรสเย็น ขับเหงื่ออย่างแรงเลยนะครับ แก้ไข้ลดไข้ลดความร้อนในร่างกาย เขาก็เลยบอกว่าถ้ากินเข้าไปตัวนี้จะทำให้ถึงขั้นแบบว่าตัวเย็นแล้วก็ช็อกได้ทันทีเลยนะครับ สรรพคุณของเขาเยอะมากคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ใช้เป็นยาอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ต้มน้ำดื่มเป็นยาระบายและบำรุงร่างกายนะครับ ใช้กับต้นกำแพงเจ็ดชั้นได้เลย หรือว่าส่วนใหญ่ตามตำรับยานะครับ ก็จะไปใช้เกี่ยวกับลดความร้อนในร่างกายนะครับคุณผู้ชม นี่แหละครับ ก็ถือว่าดูไว้ใช่ว่านะครับ แต่ถ้าจะเอามากินจริงๆไม่แนะนำนะครับ หรือว่าใครจะปลูกไว้สวยงามก็ได้คุณผู้ชม มันเป็นเถาไม้เลื้อยนะครับ ดูลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าต้นแก่ของเขา มันจะไม่เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับคุณผู้ชม มันจะไม่เป็นเหลี่ยม มันจะกลมค่อนข้างกลม เดี๋ยวผมจะหาให้ดู อันนี้ก็จะกลมแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเลื้อยไปตามต้นไม้ ใช้ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ หรือว่าดูไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวเลือกในการเอาไปใช้เป็นยาแก้ไข้ ยาพวกขับเหงื่อ หรือว่าลดไข้ตัวร้อนอย่างเงี้ย มีเยอะครับ ใช้แทนตัวนี้ได้ เพราะตัวนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับต้นพระขรรไชยศรีนะครับ ก็ดูไว้เป็นความรู้นะครับว่านี่คือต้นอะไรนะครับ หรือถ้าใครจะกินจะใช้จริงๆก็ให้ปรึกษาคนที่มีความรู้ดีกว่า แต่ทางที่ดีไม่อยากให้เสี่ยงนะครับ ปลูกไว้หรือว่าดูแลอนุรักษ์ช่วยกันไว้นะครับ ก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ